สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์ วิถีชีวิตบ้านๆหาอยู่หากินในต่างแดน ชีวิตเมียฝรั่งอยู่ในต่างประเทศจะหาอยู่หากิน แต่ช่วงนี้ก็ มันก็ยังไม่ถึงหิมะอยู่พี่น้องใกล้จะได้เก็บเห็ดแหละนี่วันนี้ย่าดาวจะพาออกมาดูป่าเห็ดป่าไอ้นั่นว่า มันมีไอ้นั่นยังนะจ๊ะเนาะ ว่าไอ้ป่าเห็ดเราน่ะหิมะมันเริ่มละลายยังวันนี้ก็ออกมาสำรวจแล้วก็แบบเอาเลยเก็บภาพสวยๆมาฝากพี่น้อง มาดูป่าเห็ดมาดูไอ้ที่หาปูหาปลาในทะเลริมทะเลอะไรว่า หิมะละลายยังดวงตะวันหนึ่งพี่น้อง จ้ะ โอ้วิวทิวทัศน์สวยแกเอ้ยพี่น้อง วันนี้มีแดดออกเที่ยวกันจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเที่ยว นั่งรถเที่ยวกับเมียฝรั่งย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์ พาเที่ยวนอร์เวย์ทางเหนือนี่แหละจ้ะ มันมีแดดมันดีกันเลย ออกมาเล่นกัน จะออกไปหาดูหอยดูที่เก็บหอยเก็บผักกัน ว่ามันจะได้ไหมเนาะจ้ะ มาเด้อตามมาดูก็ย่าดากันเด้อพี่น้อง ตอนนี้คือเวลา ห้าโมงเจ็ดนาทีจ้ะ ถึงทางแยกไปแล้วจ้า เราจะไปทรุมวิกกัน ตอนนี้ถึงไอ้ไอ้ดาละ นี่คือทางแยก ไปเราก็จะไปทางนี้เด้อพี่น้อง ไปจ้ะ มามานั่งรถเที่ยวไปด้วยกัน มองดูตามป้ายไปเรื่อยๆจ้ะมันถึงไหนแล้วคัตฟิลโอเค ทางทางแยกออกไปนู่น นี่จ้า นี่ข้างหน้านี่ก็คือทะเล เราจะมุ่งหน้าไปทะเล สวยมากเลย นี่จ้ะ ในน้ำมีปลา บนภูเขามีเห็ด <laughs> ในน้ำมีปลา มีปู มีหอยนะจ๊ะ บนภูเขานี่ถ้าหิมะละลายแล้วก็มีเห็ด มีผลไม้ป่า มีผักป่าพี่น้องนอร์เวย์ทางเหนือ มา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 พี่น้อง นั่งรถเที่ยวกินลมชมวิวสำรวจป่าสำรวจทะเลหาปูหาปลาหาไอ้ดูของป่ากันจ้ะดูทะเลดูไอ้หาอาหารทะเลกัน มันจิมีได้มันจิมีไหมเอานั่งตอนนี้ก็ตอนที่ตักนั่งรถไปก่อนเนาะจ้ะเนาะเก็บมาฝากชมวิวทิวทัศน์มาฝากกันมาเดินเที่ยวกับย่าดาวมาข้างรถเที่ยวมันจะเดินเที่ยว นี่คือบรรยากาศจ้ะย่าดาวเก็บมาสวยๆมาฝากกันกับพี่น้อง นี่เราก็มุ่งหน้าออกมานอกเมืองครับมาได้สิบนาทีแล้วจ้ะ Vi kjører cirka ti minutter siden Seksson på Jumna.
Vi har kjørt ti minutter, cirka det.
Fjorten minutter.
Mulig, jeg vet ikke.
Cirka.
Cirka det.
อืมจ้ะก็จิประมาณนี้
Rare fjell. Se på
ฮะ
Se på, se på fjellene. Bare stopper litt. Se der. Jøsse navn.
นี่เด้อจ้าวิวทิวทัศน์ช่วงเอห้าโมงสิบเจ็ดนาทีจ้ะนี่แหละวิวทิวทัศน์ตอนช่วงเย็นของนอร์เวย์เอามาฝากกัน วิวทิวทัศน์ของป่าทั้งนอร์เวย์เป็นยังไงนี่มาให้ดูป่าเฮ็ดป่าหลายช่วงน่ะปีเอหกสี่กันจ้ะว่ามันไอ้ผิดฤดูกาลเหมือนกันจะไม่ว่าเป็นแต่เมืองไทยเมืองไทยฝนตกเดึงแรงเดึงนอร์เวย์นี่ ทุกปีป่านนี้ก็หิมะเริ่มละลายหมดแหละที่ที่เตรียมเขาไปหาเก็บผักป่าของป่าได้แหละแต่ตอนนี้มีแต่หิมะอยู่เลย คือบรรยากาศของวันที่สองพฤษภาปีหกสี่ในเขตเออนอร์เวย์ทางเหนือจ้ะเมืองทรุมเซอร์นี่แหละตั้งแต่เขตรอบนอกเมืองอันนี้เราก็มาถึงไอ้ทางขังไอ้คัตฟิลแต่จุดๆนี้ก็อาจจะชื่อคัตฟิลเหมือนกันแต่ยากก็ไม่ไม่กล้าบอกว่ามันใช่แท้ไหมก็มันบางทีป้ายเวลาก็ลืมดูเนาะจ้ะนี่คือบรรยากาศนี่อันนี้ก็ขาลงไปจากนี่ก็ขึ้นเขาลงเขาอย่างนี้เดี๋ยวพี่น้องขึ้นไปริมทะเลอย่างนี้แหละจ้ะนี่บ้านยาดาวอยู่เป็นอย่างนี้แหละรถทางรถก็จะตามแหละเขาลองแรงลองแรงแยกกันก็ลำบากก็จะประมาณนี้จ้ะ ขึ้นดันขึ้นมอ ขึ้นมอลงมอ อันนี้เราก็เริ่มลงมออีกแล้วพี่น้องเอ้ย ดูบรรยากาศใน นอร์เวย์เหนือดังจ้ะ นี่คือบรรยากาศไอ้ หน้าต้นเดือนพฤษภาแหละ ปีหกสี่ ว่าปีนี้มันจะเป็นเอ่อยังไงเรื่องที่ได้ มี เฮ็ดอะไรขึ้นให้เก็บตั้งปีนี้ ก็ออกมาอันนี้ก็เฮ็ดยังไม่ขึ้นดอกแต่ส่วนมากนี่ก็จะเริ่มมีเอ่อ ต้นไม้ต้นอะไรก็เริ่มตื่นเลยเด้อพี่น้อง นี่บางต้นก็ออกเป็นตะปุ่มตะปำแล้วจ้า บางต้นก็เป็นตะปุ่มตะปำออกมาให้เราสังเกตได้แหละตอนนี้ย่าดาวก็เริ่มเป็นภูมิแพ้ไอ้ เกสรดอกไอ้ต้นอะไรก็แล้วไอ้ที่ไม้กำลังจิปลิน่ะกำลังที่ออกน่ะเริ่มเป็นภูมิแพ้ตลอดทุกปีถ้าช่วงนี้น่ะย่าดาวก็จะเริ่มคันหน้าคัน ตัว นี่จ้ะแต่ปีนี้มันหิมะยังตกอยู่เลยจ้ะ ทะเลเงียบดีนะวันนี้นะ นี่เราเก็บภาพสวยๆมาฝากพี่ฝากน้อง มาเดินดูกันมาไอ้มานั่งรถไปเที่ยวละกันดูละกันกับเมียฝรั่งขี้โลภจ้ะ ว่าตั้งไหนมันหิมะมันละลายหมดยังเป็นตาที่มีผักอะไรขึ้นให้เก็บกินเด้งตอนนี้ ผักมีกี่ใบก็เต็มบ้านอยู่ดอกจ้ะพี่น้องซื้อไว้แต่แต่ว่ามีแต่ของซื้อเฮ็ดก็เต็มตู้อยู่กินไปเรื่อยๆ แต่ช่วงนี้ย่าดาเป็นภูมิแพ้หนักเพิ่งดีขึ้น ก็เลยไม่ทำคลิปอาหารให้กินกันเลยมีแต่คลิปเที่ยวก็ดูหิมะนะพี่น้องเนาะ อย่าเบื่อกันเด้อจะมาดูกันไปยาวๆก็ย่าดาว ทางนี้ก็จะโค้งนะ ก็อันตรายไหมก็อันตรายจ้ะแต่ว่าไก่ ฝรั่งเขา ค่อยรอยก็เล่นสกีรอยเป็นรอยหิจ้ะ รอยก็เล่นสกีหิมะ นี่จ้ะเห็นไหมก็นักท่องเที่ยวก็ยังขึ้นมาอยู่เลยจ้ะพี่น้อง นี่ก็เพิ่งลงมามั้งเนี่ยบ่ได้โอ้ลูโบท
På kajakken.
เออใครยักษ์เหรอ
Mm.
พี่น้อง ก็เล่นในเรือไอ้เขาเรียกเรืออะไรเรือเรือที่ว่า โอ้หนุนโรงงาน ปลาลักจ้ะ ที่เขาเล่นอะไรพายเรือ เรียกอะไรคือบอกไม่ถูกแข่งเรือที่เขาแข่งกันน่ะ นี่จ้ะ นี่ก็เริ่มจะถึงวันนี้ตกปูตกปลาทีหนึ่งแล้วจ้ะ อันนั้นเออ fabrikk for fisk สั้น laksen นี่จะเออฟาร์มปลาจ้ะพี่น้องปลาลัก ตรงเอนั่นก็คือที่โรงงานปลาลักแหละจ้ะ นี่จะคือโรงงานไอ้ที่ว่าไอ้ฟาร์มปลาลัก มันทำไมมันบังมันเห็นไม่ชัดแต่เป็นประมาณนี้ ในทะเลนะจ๊ะ ดูก้อนหินก้อนนี้ดูจ้ะแต่ร่วงลงมานี่อันตรายมากเลยเนาะน่ะเพราะว่าถ้ามันเอกิ่งลงมาได้ แต่แผ่นดินเอไหลลื่นดินลื่นลงมานี่เนาะ เรียบร้อย รถก็จะวิ่งตามไหล่เขาตามริมทะเลลอยลอยลอยไปงี้แหละ นี่เราจะไปทรุมวิก มองที่เราไปเคยตกปลาหาปูหาหอยนะพี่น้อง แล้วก็ดูระหว่างทางระหว่างทางไอ้สองข้างทางว่า หิมะมันละลายพอหาเก็บผักป่าผักอะไรได้หรือยัง อากาศมันดีก็ขับรถออกมานั่งเล่น ชวนพี่น้องนั่งรถกินลมชมวิวดูสำรวจป่าเห็ดที่ทะเลตกปลาตกปูกันเนาะจ้ะ ตรงนี้ก็มอง yaDao เคยมานั่งตกปลาตกปลาสบะพี่น้องมาปิ้งย่างกินกับเด็กน้อย ตอนนี้ก็เฮ จ้ะ
Kajakk.
อ่า หอยห้าเนี่ย ถ้าเออคุยเรื่องเนาะจ้ะถ้าปีนี้ทุกปีน่ะ ตอนนี้ก็เริ่มไปหาสำรวจเก็บผักน้อยๆนี้กำลังขึ้นใหม่ได้แล้วจ้ะ แต่ปีนี้หิมะมันมาตกละลาโพดมาตกเอนี่มานี่มาตกอีกมันก็เลยผักอะไรก็ยังขึ้นไม่ได้ ย่าดาไปสำรวจวันนั้นมันก็เริ่มมีแล้วนะวันสบายสำรวจป่าเห็ดน่ะ มียาไอ้ดอกไม้เล็กไอ้ต้นไม้เล็กๆขึ้นมา แต่มันยังอันที่ว่ามันอยู่ในฟาร์มเขาก็เลยไม่กล้าไปดู เนี่ยพี่น้อง ตอนนี้ก็คืออย่างนี้แหละจ้ะ มัน มันหลงฤดูเนาะจ้ะเนาะ หิมะ มันมา ปีนี้ไอ้ปีที่แล้วเนี่ยมันตกหลานแล้วตอนนี้มันก็มามันก็ถึงไอ้นั่นมันก็ช้าดินี่มันก็ตก พฤษภามันก็ยังตกอยู่เหมือนเดิม ผักมีกี่ใบมันก็ขึ้นไม่ได้ วันนี้พูดแต่เรื่องทางก็เรื่องหิมะก็เรื่องผักมีกี่ใบเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จ้ะอยู่เรื่อง หาปลาเฮ็ดอย่างนี้เนี่ยมันมันก็เฮ็ดอะไรที่ขึ้นกันแล้วแต่สถานการณ์ในดินเขาพื้นที่เขาจะ ส่วนมากกันนี่ปลาแบบนี้ก็จะเป็นเฮ็ดมันปูก็เฮ็ดไอ้เหลืองนั่นแหละเฮ็ดมันปูก็เฮ็ดไอ้ พริกบ้านเองเรียกเฮ็ดพริกนะจ๊ะ อ่ะเออโนแอนเยอะ
Nei, det er altså for sent.
คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อจ้ะมันจะยาวโพดติดตามตอนต่อไปเด้อจ้ามานั่งรถกินลมชมวิวดู สำรวจป่าเห็ดชมเออสำรวจทะเลหา ดูวิวทิวทัศน์ที่ได้หาไอ้ทำเลหาผักหาหอยหาปูหาปลากินเนาะจ้ะพี่น้อง จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า